อ่าพี่ต๊อบครับ แข่งมวยที่จะแข่งวันที่จะถึงนี้มีความมั่นใจขนาดไหนครับ
ไม่พี่ไหม อ่าเกินร้อยครับ เกินร้อยร้อยร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ครับ
เต็มพันนะครับ
โอ้ เต็มพันแล้วครับ
อ่าครับร้อยเจ็ดสิบ
โอ้แล้วไอพี่ต๊อบว่าคู่ต่อสู้พี่ต๊อบ จะมาประมาณไหนครับ
ก็ที่เขาเขาที่ผมเจอเจ้าภาพนะครับลืมบอกว่าเจอสถาบันพละเจอเจ้าภาพ
อ๋อครับโอ้
ก็เขาก็มาขอขอไหมครับว่าเออก็ให้เขาตีหน่อยยกสอง
อ๋อ อ๋อครับ
โค้ชเขาบอกว่าจะความประสบความสำเร็จคือเข้ามากอดผมก็คือแบบเขาเฮทั้งทั้งมหาลัยแล้วครับ
โอ้
ผมก็พยายามจะ
ครับ เออ
จะเออให้เขากอดสักสองสามทีเออแต่แต่ก็ช่วยไม่ได้อย่างอื่นช่วยไม่ได้นะ
โอ้ ครับครับ โอ้ครับ
ผมไม่รู้ว่าผมต้องปิดตาต่อยกับเขาไหม
โอ้ครับ
เพราะไม่เพราะไม่รู้สมาคมเขาจะยอมไหมครับ
โอ้ครับแล้วไอ้แผนของพี่ต๊อบเนี่ยเป็นยังไงล่ะครับช่วยอธิบายให้สำนักข่าวทาง
อ๋อ
เค เค ยู จ๊กเก้ยฟังหนะครับ
ก็ผมคิดว่าจะวางแผนไว้หนึ่งสองสามครับ ก็คือ
โอ้หนึ่งสองสาม
ให้เขาตียกหนึ่งแล้วยกสองค่อยมาตี แล้วยกสามค่อยชิงกัน
โอ้
ก็ยกหนึ่งผมว่าจะมือขัดหลังตัวเอง
ครับ โอ้
แล้วก็ให้เขาต่อยก็จะมีเอียงหลบนิดหน่อย
ครับ โอ้
ถ้าเขาต่อยแรงครับ
อ๋อครับ
ยกสองก็จะใช้ใช้ข้างซ้ายต่อยข้างเดียวครับ
โอ
ยก้สามค่อยใช้สองมือต่อย
ครับ
เพราะก็กลัวเจ้าเจ้าภาพเขาเสียใจครับ
โอ
เขามาเชียร์เย้อะ
ครับ
ผมเข้าใจหัวอกนั้นนะครับ
ครับโอ้แล้วการเตรียมตัวการฝึกซ้อมอะไรของพี่ต้อมเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ผมซ้อมหนักมากครับ
โอ้โห
ผม กินข้าว วันละ สองสามครับสองสามสองสามสองสามคำนะครับ
โอ้สองสาม สองสามครับ
ครับเมียบอกไปซักผ้า
โอ้
เมียไปซักผ้าครับ
ได้ได้ได้
ผมว่าผมว่าออกของแล้วมันสวยแล้วครับ
ได้ได้ ได้ได้ครับได้ได้
โอ้ เอาเอาต่อนะครับ
เออวางไว้เลย
การควบคุมน้ำหนักนะครับเออ
เป็นไงแห้งยัง แห้งละ โอเคไหมบอกยังเหรอว่ามึงเอาไปต่อ
ก็ วิ่งวันละ สิบเจ็ดถึงสิบเก้ากิโลครับ
โอ้สิบเจ็ดถึงสิบเก้ากิโล
สิบเจ็ดถึงสิบเก้ากิโลครับลด
โอ้ โอ้ครับ
ผมลดมา สิบแปดกิโลสิบแปดกิโลครับครับลดสิบแปด
โอ้
ตำรวจมาหาตำรวจมาหา ไปเลยนะเปิดมาแล้วเปิดมาแล้ว
ครับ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 ไอ้ ได้ได้ครับได้ สิบแปดถึงสิบเก้ากินก็กินข้าววันละสองสามคำแล้ว
โอ้โหครับ
ก็ตื่นเช้ามาวิ่งสิบแปดสิบเก้าโล ตื่นมาชกเป้าอีกเจ็ดถึงแปดพันครั้งแล้วก็กระโดดเชือกสี่หมื่นหกสี่หมื่นหกหกพันสอง
โอ้ โอ้ครับ โอ้สี่มือโอ้ครับครับ
สี่หมื่น
อ๋อ
ฟิตมากครับฟิตมาก
อ๋อ เดี๋ยว
ฆ่าควายได้ทั้งตัวเลยครับ
สัก โอ้ครับครับ ถ้างั้นสำนักข่าวไทยเราไอขอดูหุ่นพี่ต๊อบได้ไหมครับ หุ่นที่ฟิตซ้อมมาเป็นปีครับ ฟิตซ้อมมาแรมปีครับ
ผมว่า จะจะไม่ไปเผยแพร่ในของสถาบันพละใช่ไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับไม่
ถ้าคู่ต่อสู้เขาเห็น
ครับผมผมไม่เผยแพร่แน่นอนครับครับสำนักข่าวไทยนะโอ้โห
อืดเลยนะครับ โอ้โห ซิกแพคครับ
ดูหุ่นของพี่ต๊อบนะครับเบเบพี่เบเก้าเลย เบเก้าเลย โอ้ขอบคุณมากครับโอ้